วิธีการดูแลรักษาเครื่องยนต์ง่ายๆนะครับ วันนี้นะครับผมมีผลิตภัณฑ์ของ LIQUI MOLY มานำเสนอนะครับ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ LIQUI MOLY นะครับ ชื่อว่า Oil Additive นะครับ ตัวนี้จะเป็นสารเคลือบเครื่องยนต์นะครับ พอเราเติมไปแล้วเนี่ย มันจะไปแปรสภาพเป็นชั้นฟิล์มที่เคลือบผนังลูกสูบอีกทีหนึ่งนะครับ จะลดแรงเสียดทานนะครับของวัตถุที่มีการเคลื่อนที่ภายในเครื่องยนต์นะครับทำให้เครื่องยนต์เดินเงียบขึ้นนะครับ แรงเสียดทานลดลงนะครับ การสึกหรอก็ลดลงตามไปด้วยนะครับผมวิธีการใช้ Oil Additive นะครับสามารถเติมเข้าไปในน้ำมันเครื่องของรถยนต์ได้เลยนะครับ โดยการเปิดฝาถังน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เติมตัว Oil Additive เข้าไปนะครับ หลังจากที่เติมเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไปแปรสภาพเป็นชั้นฟิล์มเคลือบภายในเครื่องยนต์ชิ้นส่วนต่างๆอีกทีนะครับที่มีการเคลื่อนไหวนะครับทำให้การสึกหรอลดลงนะครับ แล้วก็แรงเสียดทานลดลงนะครับ ตัว Oil Additive นะครับนอกจากมันทำให้แรงเสียดทานลดน้อยลงนะครับ การสึกหรอลดน้อยลงแล้วเนี่ยมันยังทำให้ประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องนะครับมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับนี่ครับเป็นตัวปกป้องเครื่องยนต์ได้ดีเลยนะครับผม Oil Additive ของ LIQUI MOLY นะครับสามารถใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและก็ดีเซลเลยนะครับผม Oil Additive นะครับชั้นฟิล์มของมันนะครับจะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ 10,000 โลนะครับจะหลุดออกทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมตอนนี้นะครับราคา Oil Additive นะครับราคาเพียง 620 บาทนะครับจากราคาปกติ 750 บาทนะครับสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้ครับ